พูดถึงตัวขนาดนี้ตัวขนาดนี้นะลองเอาไปต้มเค็มนะจะดีมากเลยนะ นะต้มเค็มนะใช่ปะใช่ใช่เปล่าคุณลุง ใช่เปล่าคุณลุง ใช่ป่ะคุณใช่ป่ะคุณ พี่กฤษณาใช่ป่ะ คุณตะวันสวัสดีครับเจ้าพี่แนนนี่จ๋าสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับคุณตู่สวัสดีครับ ครับผมนะฮะ คุณตู่สวัสดีครับเจ้าพี่พรจ๋านะครับผมเนาะก้างเยอะครับใช่ แต่ทำไงจะให้มันก้างเราสามารถกินก้างได้ไงก็สวัสดีครับพี่ถาปณีสวัสดีครับ เราก็ นะฮะ ต้มเค็มนะฮะต้มเค็มใส่ไอ้นี่ไงใส่สับปะรดเยอะๆนะฮะ สับปะรดแล้วก็นึ่งไว้สัก2 วันนะฮะนึ่งไว้สัก2 วัน นะครับนึ่งไว้สัก2 วันเพราะว่าสับปะรดนะฮะสับปะรดเขาจะไปทำปฏิกิริยานะฮะกับกระดูกปลานะครับนะฮะ เวลาเรากินจะได้กินง่ายๆนะพี่ถาปณีสวัสดีครับเจ้าพี่แนนนี่จ้านะครับผมสวัสดีพี่แนนสวัสดีคุณแนนนี่จ้าจากพี่ถาปณีจ้าคุณตู่สวัสดีครับจากพี่ถาปณีจ้าสวัสดีสวัสดีพี่ถาปณีจ้าจากพี่กิตนาจ้าขโมยขโมยขโมยครับอ้าวมาถึงก็จะขโมยเลยเชียวเจ๊พรสวัสดีครับจากพี่ถาปณีจ้านะครับผมเนาะ นะฮะนี่ดูรีบฟังดูรีบฟังสวัสดีครับคุณตู่จากพี่กิตนาจ้านะครับ เราให้กันฟังหน่อย เอาอ้าปากรออยู่นะอ้าปากรอก็กินไปนะฮะ ไอ้ที่อยู่ริมฝั่งไม่ใช่นะตัวเล็กนะฮะตัวเล็กก็เข้าไปถึงหรอกนะฮะ เลี้ยงผสมแหนเลี้ยงผสมแหนพี่ถาสวัสดีครับจากพี่พรจ้านะครับ ตัวเล็กเข้าไม่ถึงอ่ะมีแต่ตัวเล็กอ่ะข้างๆเนี่ยฮะเขากินไม่เขาเข้าไปกินไม่ได้หรอก ถูกตัวใหญ่นั่นหมดอ่ะนู่นนู่นนู่นเขาลอยนู่นน่ะเขาลอยคอนู่นน่ะนู่นน่ะ ลอยตะแมงตะแมงตะแมงอยู่นั่นน่ะนะฮะนะฮะนะฮะ ลอยตะแมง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 นะ นะฮะตัวใหญ่อยู่ฝั่งนี้ตัวใหญ่เขาอยู่แถวนี้เนี่ย ตัวเล็กเข้ามาถูกตัวใหญ่เล่นงานหมดแหละนะฮะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณพี่เนนนี่จ้าขอบคุณพี่กฤษณาจ้าขอบคุณมากๆครับขอบคุณพี่ทุกท่านจ้าขอบคุณพี่พรด้วยขอบคุณมากๆครับพี่จ๋า นั่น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 แหมเรากินข้างๆเรากินข้างๆเรากินข้างๆเรากินข้างปลาอะไรนอกจากนั้นอ๋อบ่อนี้มีบ่อนี้ส่วนมากจะเป็นปลาตะเพียนกับปลานิลนะฮะ นะฮะปลาทับทิมก็ไม่ค่อยปลาทับทิมมีน้อยนะบ่อนี้ นะฮะปลาทับทิมต้องบ่อนู้นนะฮะปลาทับทิมต้องบ่อนู้นนะบ่อข้างเนี่ยนะถัดไปบ่อนั้นนะเยอะนะฮะ บ่อนั้นตัวใหญ่แล้วด้วยนะครับ ปลาทับทิม ให้พาไปหาสาวๆนะให้พาไปหาสาวๆ <laughs> เอ้ยจริงๆเลยเชียว เออสาวๆสาวๆกินไม่ได้นี่เลี้ยงปลาก่อนปลายังกินได้ <chuckles> ปลายังกินได้เออ แต่คุณตู่นี่นะเนี่ยถ้าจะพาสาวๆ เออ สาวๆกินไม่ได้นะแต่ปลากินได้ <chuckles> เดี๋ยวนี้เฮ้ย <chuckles> เออเดี๋ยวนี้ นั่นไงนั่นไงเดี๋ยวนี้ไงเออนั่นเลยนั่นเลยนะ จีบเลย <chuckles> จีบเลยเยอะเยอะส่งเลย จีบเลยน่ะอีนั่นนี่น่ะเออจีบเลยนะ อุ้ย <chuckles> เออ <chuckles> จรัญเห็นผมไหมครับอ๋อเห็นครับ <chuckles> เห็นครับเห็นครับ <chuckles> เห็นได้ไงเรา <chuckles> เออจริงๆเลยเจ้า <chuckles> ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่กฤษณาจ๋าขอบคุณมากครับขอบคุณใจพลังบวกพลังบวกพลังบวกจ๋าขอบคุณมากครับพี่กฤษณานะครับผมเนาะ อืม ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆจ้านะฮะ โอ้ยตัวเล็กๆเขาก็รออยู่ข้างๆดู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 ดินะฮะดูดิเหมือนเขามารอเหมือนเขาเนี่ยดูดิอ้าปากหวอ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 เลยอ่ะเออ <chuckles> เกิดอะไรกับ เห็นไหมเขาอ้าปากหวอหวอหวอเมื่อไหร่จะโยนมาทางนี้สักทีเมื่อไหร่จะโยนมาทางนี้สักทีน่ะนะเห็นไหมเออเขาอยากกินเออ แล้วก็โรยสักหน่อยนึงเออโรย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 เออ เออรู้สงสารตัวเล็กมันกินไม่ได้เออมันเข้าไปกินไม่ได้ไง นะ <chuckles> เอออยู่ใกล้อยู่ใกล้ตลิ่งกับสวิงกับช้อนก็ไปเลยน่ะเออ <chuckles> เออช้อนก็ไปเลย